คุณผู้ชมกลับมาดูที่บ้านเรากันหน่อยเพราะว่าทางด้านของที่ทางใต้สงขลาเองโอ้โหฝนตกหนักมากตกหนักไม่พอลูกเห็บตกด้วยยาวนานกว่าสี่ชั่วโมงไฟดับเป็นวงกว้างเลยนะครับย้อนไปดูหน่อยหนักยังไงครับ
ตอนนี้ไฟดับแล้วใช่ไหม ต้องแจ้งการไฟฟ้า
อือหือนี่หนักขนาดนี้คือ มันจะยังไงดีถ้าเจี๊ยบเจอเหตุการณ์ฝนตกหนักแบบนี้คือต้องไปนะชิดซ้ายหน่อยเนาะ
ใช่
คือต้องหลบก่อนถูกไหมหรือถ้าจะไปจริงๆเนี่ยมันต้องเสี่ยงเลยนะครับ
ค่ะ ชะลอเออ
ชะลอนี่ฮะคือความรุนแรงของพายุฝนนะครับแล้วก็ลูกเห็บตกพื้นที่ของเทศบาลหาดใหญ่และเทศบาลเมืองควนลังที่จังหวัดสงขลาลมกันโชกแรงนะครับมืดฟ้ามัวดินเป็นระยะเวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่งทำให้ไฟฟ้าเนี่ยดับเป็นวงกว้างผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าสิงห์น้อย เอฟ ซี ชีวิตอิสระครับโพสต์คลิปภาพลูกเห็บตกหน้าบ้านอยู่ริมถนนสายหาดใหญ่สตูลสายเก่าที่ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่นะครับเช่นเดียวกันกับผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าเสริมศักดิ์ขุนเจริญโอ้โหนี่ฮะพายุฝนถล่มหน้าบ้านมีลูกเห็บตกใส่รถยนต์จนแบบมันมีเสียงดังเกิดขึ้นอ่ะรถคันนี้นอกจากนี้คุณไก่แพร่งฮะผู้ใช้ Facebook ชื่อนี้โพสต์คลิปตอนที่อยู่หน้าบ้านในซอยหนึ่งถนนนิพัฒน์อุทิศหนึ่งไฟฟ้ามันขัดข้องแล้วดูอุ้ย
ตอนนี้ไฟดับแล้วใช่ไหม
โห
โอ้โห ไฟฟ้าขัดข้องครับแล้วก็เกิดไฟช็อตขึ้นมาเนี่ยประกายไฟเกิดขึ้นจากนั้นไฟดับนะครับ
ต้องแจ้งการไฟฟ้า
หลังฝนหยุดตกปรากฏว่าไฟดับเป็นวงกว้างนานกว่าสี่ชั่วโมงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่หลายคนที่เลิกงานโอ้โหแล้วก็กลับเข้าบ้านพักหลังเลิกงานเดือดร้อนอย่างมากนะครับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาหาดใหญ่ตรวจสอบสาเหตุไฟฟ้าขัดข้องเนื่องจากว่าหม้อแปลงระเบิดแล้วก็บางจุดเนี่ยฟิวส์บนเสาไฟฟ้าหลุดนะครับเดี๋ยวเขาบอกจะใช้เวลาในการแก้ไขให้ประชาชนเนี่ยใช้งานได้อีกครั้งตอนประมาณสักสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับผู้
ตอนนี้ไฟดับแล้วใช่ไหม ต้องแจ้งการไฟฟ้า
ค่ะ
ชมที่อยู่หาดใหญ่นะอัปเดตเราหน่อยละกันตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่หลายคนบอกว่าตอนนี้คือปกติแล้วนะ
อืม ยอ
ฝนยังตกอยู่ไหมอยากรู้ถูกไหม
เออ ในรอบกี่ปีนะ ลูกเห็บเนี่ย
โอ้โห
หกปี
หกปีหกปีที่ผ่านมาเพิ่งเจอเลยแบบนี้
เออ เออ เนี่ยอากาศมันก็แปรปรวนอะไรเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ครับ